จบลงด้วยดี แยกย้ายดราม่าแมทอั้มชาวเน็ตจบได้ยัง สวัสดีค่ะซิส เป็นยังไงกันบ้างสำหรับประเด็นดราม่าวงการบันเทิง ที่ชาวเน็ตติดตาม และกำลังให้ความสนใจไม่น้อย กรณีปิดฉากรัก 5 ปี ของซุปตาตัวแม่ อั้มพัชราภา และนักธุรกิจหนุ่ม พกประธานวง ที่งานนี้มีนางเอกสาวแมทภีรนีย์เข้ามาเอี่ยวเชื่อมโยงด้วย ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3 จนเรื่องราวบานปลาย วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุด แมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากชี้แจงไปก่อนหน้านี้ พร้อมระบุว่า วันนี้พี่เอและพี่อ้ำโทรพ่วงสายผ่านเพื่อนแมทมา เพื่อแสดงความขอโทษค่ะ ตัวแมทเข้าใจความเป็นไป และไม่ติดใจใด ๆ ทั้งสิ้น ได้ขอบคุณพี่ๆด้วยที่สุดท้ายแล้ว เข้าใจค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยออกมายืนยันความจริง รักทุกคนนะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นใจ และยื่นมือมาช่วยเหลือ เป็นพระคุณจากใจค่ะ ขอบคุณแฟนและครอบครัวค่ะ แม้ว่าต้องกระทบแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยปล่อยมือ ขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์ที่ไม่ได้ด่วนตัดสิน มีสติและอยู่เคียงข้างกัน สุดท้ายขอบคุณทุกๆกำลังใจ และความเข้าใจที่ส่งมา แมทได้อ่านทุกอันนะคะ ครั้งนี้ได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้นแล้ว จบแยกย้ายนะคะซิส ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ